รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่ว่าได้
นี่ไง
ได้กลิ่นอะไรไหม
กลิ่นแบบกลิ่นคนหล่อ
กลิ่นหอม กลิ่นครัวซองตีหน้าเลยอ่ะ
กลิ่นครัวซองหอมมาก ค่ะอ่ะเข้ามาเลย
ไปค่ะ
ช่วงแม่อยากกินวันนี้จะพาไปกินขนมอร่อยสูตรนักบิน นักบินมาเกี่ยวข้องอะไรกับขนม จะแปลกและอร่อยแค่ไหนถึงทำให้ลูกค้าต้องมาต่อคิวรอกันยาวเหยียดขนาดนี้
อันนี้คือเขาเรียกขนมอะไรนะคะ
ควินยามันครับ
ควินยามันนะคะก็
ช่วงแม่สายมู คุณผู้ชมท่านใดที่กำลังมีเกณฑ์จะต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายก้อนโต วันนี้หมอต๊อกแต๊กมีคำตอบและทางแก้ให้ พร้อมทั้งผ่าดวงรายวันประจำสัปดาห์ให้ฟังกันด้วยค่ะ
คนเกิดวันใดค่ะที่จะมีเกณฑ์ที่จะเจอรายจ่ายก้อนโตแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะ
ช่วงแม่อยากกิน สนับสนุนโดย ผงปรุงรสฟ้าไทย พวกเรามั่นใจทางเช่าผสมมัลติวิตามิน บี
วันนี้ค่ะด้าแอบแม่ๆทั้งหลายนะคะพอดีว่าเวลาไปกันหลายคนแล้วแบบโดนแย่งกินวันนี้จะแอบไปทานขนมกันดีกว่าค่ะได้ข่าวว่าวันนี้เนี่ยมีร้านขนมร้านหนึ่งนะอร่อยมากจริงหรือเปล่าไม่รู้ว่าเดี๋ยวพาไปแล้วกันนะคะย่านนี้เขาบอกว่าต้องนั่งตุกๆเรียกไปเลยพี่ค่ะไปส่งที่ร้านเลยค่ะไปเลยค่ะ ค่านั่งของตุกๆ
คุณขาตอนนี้อยู่ที่หน้าร้านแล้วค่ะซึ่งเป็นร้านฮิตมากแล้วเดี๋ยวคนจะมาต่อแถวยาวพืดเลยตอนนี้แม่ด้าอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้นัดกันไว้ตั้งแต่สิบโมงครึ่งป่านนี้ยังไม่มา ตอนนี้เราอยู่กันแถวสามเสนถนนเส้นนี้นะคะแล้วก็อยู่หน้าร้านแล้วแล้วคิวก็เยอะแล้วแม่ด้ายังไม่มาอีกอยู่ไหนเนี่ย
จอดนี้เลย
ว้า
มาแล้ว
ว แม่นางตุกตุกมา
ไม่ได้สิมาเข้าเมืองเราก็ต้องนั่งตุกๆขอบคุณนะคะ
ให้รีบมานี่เพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมอ่ะ
หลังจากนี้อีกห้านาทีคิวยาวเป็นกิโลเลยจ้า
ยังไง จริงป่ะ
จริงๆนี่คือร้านแม่สลองครัวซองติดหนึ่งในสิบอันดับครัวซองที่อร่อยที่สุดที่ควรกิน
ร้านอะไรทำไมคิวยาว จริงป่ะ วายพูดเลยแม่หนิงกับแม่แพทต้องอิจฉาด้าแน่ๆเลย
แต่ว่า
ยังไง
ต่อคิวก่อนค่ะแม่
โอ้
แม่ดูคิว
วันนี้เรามาแบบเช้าแล้วนะ
และนอกจากนั้นสิ่งที่ทำให้คนมารอคิวแน่นขนาดนี้คือ
ค่ะคืออะไร
เจ้าของร้านอร่อยมากเอ้ย
ไอ้
ครัวซองอร่อยมาก
ว้ายเธอเธอเธอใช่ป่ะนี่ป่ะนี่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ไม่ต้องเรียกฉันว่าแม่แล้วต่อไปนี้ขอเปลี่ยนรายการว่าพี่ว่าได้พี่ว่าได้
โอ้ อย่างเงี้ยแม่ว่าได้ไหม
อุ้ยมากกว่าได้อีกอะ
อยากได้จริงๆพี่คะพี่พร้อมหรือยังคะ
วันเนี้ยพี่ว่าได้อะค่ะ อะไรล่ะ พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมจะไปรับความกรุบกรอบของครัวซองแล้วใช่ไหมคะ
ได้ทั้งครัวซองและเจ้าของเลยมาเลยไป
ไปค่ะ
นี่ไง
ได้กลิ่นอะไรไหม
กลิ่นแบบกลิ่นคนหล่อ
กลิ่นหอม กลิ่นครัวซองตีหน้าเลยอ่ะ
กลิ่นครัวซองหอมมาก ค่ะอ่ะเข้ามาเลยสวัสดีค่ะ
ไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณอ้ำใช่ไหมคะ
สวัสดีครับใช่ครับ
ค่ะโอ้โห
แม่บุกเลยเหรอคะ
อ้าวตายละเป็นคนแบบสายบุกเลยวันนี้ขอบุกมาในร้านเลยละกันนะคะมาขอถามสักนิดนึงแบบคนต่อคิวรอแบบนี้ทั้งวันเลยไหมคะ
บุกเลยฮะ <laughs> ยินดีครับ
อืม
ไม่นะครับเพราะว่าเราเปิดเป็นช่วงเวลาเขาก็จะมารอคิวกันก่อนร้านเปิดประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง
ก่อนหน้านั้นคุณอ้ำทำอะไรมาก่อน
อืม อืม
เป็นนักบินครับแต่ก็ยังเป็นอยู่
เอาเป็นนักบิน
ยังเป็นอยู่แค่แค่หยุดบินไปช่วงนี้อย่างที่ทราบกันนะครับ
ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ
โหแล้วขนมนี่มีกี่แบบกี่อย่างอะไรยังไงบ้างคะเนี่ย
ก็ยัง มีแค่สองอย่างครับมีครัวซอง
อ๋อ
butter แล้วก็ควินยามัน
คืออะไรคุณยามัน
เออเอออันนี้อยากรู้มากเลยอ่ะ
ควินยามันเป็นขนมของฝรั่งเศสเหมือนกัน
อ่า
แป้งกับเนยเดียวกันกับครัวซองเลยครับ
อ๋อเห
อืม
วิธีการทำใกล้เคียงแต่ว่าควินยามันจะออกรสชาติหวาน
รอ อืม
อืมเหมาะกับเราเลยแม่เราเป็นคนหวานหวานสายหวาน
<laughs>
อยากกินมาก
<laughs> อ่าใช่ใช่เอออยากกินอยากกินอะไรครัวซองหรืออะไร
อยากกินแล้ว อยากกินครัวซองค่ะใช่
ครัวซองนะเปิดมานานแล้วหรือยังคะ
เปิดมาสองเดือนครับ
โอแค่สองเดือนน่ะฮิตขนาดนี้เลยอ่ะ
อืมอุ้ยลูกค้าเยอะมาก เดี๋ยวลองลองชิมกันดีกว่า
ตอนนี้ก็คืออบอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่กลิ่นหอมมากเลยแม่หอมมาก
หอมกลิ่นมาแล้วอ่ะ
กลิ่นครัวซองดี
<laughs>
ค่ะอีกนานไหมพี่อยากลองชิมได้ไหม
มาก
จริงๆยังไม่ได้แต่ว่าวันนี้รายการมาก็เลย เร่งให้ได้
ค่ะ
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวไป
ได้
เลยค่
เตรียมให้
ขอบคุณมากๆ
ะ
ขอบคุณ
เลย
ขอบคุณมาก
ครับ
นี่เราทำเพื่อคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าอะไรเราต่อคิววันนี้เรามาแต่เช้าก่อนที่เขาจะขายเพราะว่าอยากจะทำความรู้จักกับร้านนี้จริงๆนะคะ
คุณอ้ำ ใช่ถูกต้อง อืม ถูกค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปรอชิมกันเนาะแม่
ค่ะ ได้เลย อุ้ย มาแล้ว
ครัวซอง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 
โอ้โห หอมมาก
นี่ก็คือครัวซองนี่ควินยามันนะครับ
อยากรู้ว่าแบบชิ้นหนึ่งราคาเท่าไหร่คะอย่างครัว
อืม
ชิมครับ
ซอง
ครัวซองเจ็ดสิบห้าบาทครับ
เจ็ดสิบห้าบาท
อ่าแล้วอันนี้
เป็นประมาณชิ้นละสี่สิบบาทครับ
อ๋อ
อุ้ยราคาจับต้องได้มาก
ไม่น่าเชื่อเลยนะกับคนที่แบบว่าเพิ่งเริ่มต้นทำขนมแล้วทำได้ออกมาขนาดนี้อ่ะ
แม
จริง่ อาตูนก่อนเลยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
พี่ดาด้าชิม
ค่ะมากเดี๋ยวขออนุญาต
ได้
ควินยามันนะ
ถอด
หอมไหมหอมไหม หอม
แม่อยากเอาไปติดจมูกไว้ตลอดเวลาเลยอ่ะมันหอมมากหอมมากเอาแล้วนะเราชิมแล้วนะ
<laughs> เออหอมหอมมากเลยอ่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้าง
อื
ดูชั้นดูชั้นนี่ให้กล้องดูหน่อยดูชั้นของครัวซอง
ม อืมอืม มันดีมากเลย
เออเนี่ย
แล้วมันมีความกรอบกรอบข้างนอกนุ่มข้างใน
ค่ะ อืม
แล้วก็หอมเนยไม่หวานมาก
กำลังดีเนาะ
กำลังดีมาก
นี่รอคิวเลยตูนรอคิวอันนี้คือเขาเรียกขนมอะไรนะคะ
ตามแม่เลย
ควินยามันครับ
ควินยามันนะคะก็คือใช้แบบแป้งเดียวกับครัวซองนี่แหละแต่มีรสชาติที่หวานกว่านะคะเดี๋ยวลองชิมนะ
เออ อืม โอ้ยอร่อยอ่ะ
อืม
อันนั้นเป็นไงแม่
อืม อืม อืมอันนี้หวานอร่อย คือรสชาติดี
อืม
มันกรอบไงมันกรอบ
อืม
อันนี้กรอบ อื
อืมเสียงดังมาถึงนี่เลยแม่ความกรอบอ่ะ
ม อืม ด้วยความที่มันเคลือบแบบความหวานมีกรอบข้างนอก
อืม
แล้วก็มีความหวานด้วย
อืม
แต่ตัวแป้งข้างในนุ่มอยู่นะ
อืม
อร่อยมาก นี่อยากได้กาแฟเลยอะกาแฟร้อนๆสักแก้วหนึ่งแล้วดูชั้นครัวซองหนึ่ง
อืม ดูฉันดิ
อืม
ดีงามมาก
เลิศเลิศเลย เดี๋ยวให้คุณอ้ำค่ะ แล้วเพื่อนๆฝากร้านสักนิดนึงละกันสำหรับใครที่อยากจะมาลองชิมนะคะ
ค่ะ อืม
ครับก็ร้านเรานะครับอยู่ที่ถนนสามเสนนะครับตรงข้ามกับสามเสนซอยแปดหรือใกล้ๆเขตพระนครนะครับ จะเข้าไปดูข้อมูลมากกว่านี้ก็ได้ที่ Facebook Fanpage นะครับแม่สลองครัวซองครับ
อืม
ค่ะ ค่ะแล้วแต่ว่ามีคุณผู้ชมถามมาว่าเปิดวาร์ปเจ้าของร้าน
ค่ะ
<laughs>
แม่อันนี้แม่ถามเองจากใจใช่ไหมรู้เลย
เอาเหรอถามเองถามเองเหรอ เอาละค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวต้องขอบคุณคุณอ้ำนะคะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะอร่อย
ขอบคุณครับ
เพราะว่าคุณผู้ชมที่เราไม่สามารถรบกวนได้นานกว่านี้
มาก
เพราะว่าหลังจากนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่งเขาต้องปล่อยขายแล้วนะคะเขาจะยุ่งมากๆเลยนะคะ
วันนี้เดี๋ยวคุณแม่มาชี้แจงแถลงไขค่ะ ว่าในช่วงนี้นะคะ คนเกิดวันใดค่ะ ที่จะมีเกณฑ์ที่จะเจอรายจ่ายก้อนโตแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะ
แม่ว่าได้ ช่วงแม่สายมู สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ไลโอ ช่วงแม่สายมูมาเช็คดวงกันค่ะ ว่าคนเกิดวันไหนมีเกณฑ์ที่จะเจอค่าใช้จ่ายหรือว่ารายจ่ายแบบก้อนใหญ่แบบกระทันหัน อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าคนเกิดวันไหนกันบ้าง มีเกณฑ์ที่จะเสียค่าใช้จ่ายแบบนี้ ไปถามหมอตอกแตกกันเลยค่ะ ใครที่มีเกณฑ์จะต้องเจอรายจ่ายก้อนโตกันแน่ งานจะเข้าผู้ที่เกิดวันไหนบ้าง เดี๋ยวหมอต๊อกแต๊กจะมาบอก พร้อมวิธีรับมือและวิธีแก้ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังหมอต๊อกแต๊กเช็คดวงรายวันประจำสัปดาห์กันก่อนเลย ว่าใครจะรอด ใครจะโดนค่ะ
ฟังแล้วไม่ต้องเครียดนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียงจากน้อยไปหามากนะคะ เอาแบบคนที่มีการเงินแบบว่าหมุนเวียนเปลี่ยนมือได้ดีได้คล่องเลยนะคะ นั่นก็คือคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าใครที่เกิดวันพฤหัสในช่วงนี้นะคะ การเงินหมุนเวียนเปลี่ยนมือค่อนข้างคล่องตัวมากๆค่ะ และที่สำคัญนะเขาบอกว่ามีรายจ่ายแต่ก็มีรายจ่ายเล็กๆน้อยๆค่ะ ไม่ได้มีอะไรน่ากังวลใจเลย ที่สำคัญคนวันพฤหัสนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีโชคแล้วก็ปากพารวยด้วยช่วงนี้ใครค้าขายอยู่นะคะ แสดงความยินดีก่อนเลยค่ะ และลำดับต่อมานะคะ นั่นก็คือคนเกิดวันอังคารค่ะ ที่การเงินการทองของคนวันอังคารนะคะก็ถือว่าหมุนเวียนเปลี่ยนมือคล่องตัวดีนะคะ จะมีรายจ่ายบ้างเล็กน้อย แต่ก็เป็นรายจ่ายที่มันเป็นรายจ่ายประจำเดือนประจำตัวนะคะไม่ได้มีอะไรเยอะ ไม่ได้มีอะไรน่ากังวล ไม่ได้มีอะไรน่าฉุกเฉิน ดังนั้นการเงินการทองของคนวันอังคารถือว่าหมุนเวียนเปลี่ยนมือค่อนข้างคล่องตัวค่ะลองลงมาอีกนะคะ คนที่เกิดในวันเสาร์ค่ะนะคะรายจ่ายมีค่ะแต่ว่าเป็นรายจ่ายที่ค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่โตเป็นรายจ่ายเกี่ยวข้องกับครอบครัวนะคะซึ่งมันเป็นรายจ่ายประจำอยู่แล้วซึ่งคุณสามารถหมุนเวียนเปลี่ยนมือได้ดีอยู่แล้วนะคะอาจจะมีบ้างที่คุณจะรู้สึกหงุดหงิดใจกับการที่จะเจอในเรื่องของรายจ่ายที่แบบว่าจ่ายซ้ำจ่ายซ้อนแต่ว่ามันก็ยังถือว่าหมุนเวียนเปลี่ยนมือไปได้นะคะทีนี้ค่ะคนที่มีเกณฑ์ที่จะมีรายจ่ายก้อนโตแบบไม่ทันตั้งตัวเนี่ยนะคะคุณแม่ก็บอกเลยว่าอีกลำดับหนึ่งนะที่เป็นวันที่มีเกณฑ์นะคะนั่นก็คือคนเกิดวันศุกร์ค่ะนะคะคือช่วงนี้คนเกิดวันศุกร์เองเนี่ยก็มีรายจ่ายเกิดขึ้นแต่จริงๆต้องบอกเลยนะคะว่ารายจ่ายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยถามว่าเป็นรายจ่ายที่ไม่ทันตั้งตัวหรือเปล่ามันก็เป็นรายจ่ายที่จุกจิกนะคะไม่ได้เป็นก้อนใหญ่แต่เป็นรายจ่ายจุกจิกทำให้คุณแบบรู้สึกว่าเบื่อหน่ายนิดนึงทำให้คุณหงุดหงิดใจนะคะซึ่งตรงนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ต้องหงุดหงิดค่ะคุณหมุนเวียนเปลี่ยนมือได้ค่ะ
เอาละค่ะ ถึงเวลาได้รู้แล้วว่าคนที่เกิดวันไหนบ้างจะมีดวงต้องเสียเงินก้อนโต หมอต๊อกแต๊กจะเรียงลำดับคนที่มีเกณฑ์ให้ฟังกันค่ะ
วันแรกนะคะนั่นก็คือคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือถามว่ามีเกณฑ์มากไหมก็มีเกณฑ์มากแต่ยังไม่มากที่สุดนะคะคือคนวันอาทิตย์เนี่ยต้องบอกเลยว่าช่วงนี้จะมีรายจ่ายที่เป็นรายจ่ายฉุกเฉินที่เป็นรายจ่ายที่เป็นเอ่อเงินก้อนนะคะและเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะคะซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่าคนวันอาทิตย์เองอาจจะต้องเตรียมวางแผนการเงินให้ดีไม่เช่นนั้นเนี่ยการเงินของคุณนะคะอาจจะติดขัดได้นะคะเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอรายจ่ายแบบว่าฉุกเฉินเหมือนกันนะคะอีกวันค่ะคนเกิดวันจันทร์ค่ะนะคะคนเกิดวันจันทร์ในช่วงนี้ต้องบอกเลยค่ะว่ารายจ่ายของคุณนะคะจะมาไม่ทันตั้งตัวเลยโดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับของชิ้นใหญ่ค่ะอย่างเช่นซ่อมบ้านซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินซ่อมรถนะคะจะเป็นรายจ่ายฉุกเฉินเกิดขึ้นซึ่งทำให้คุณโอ้โหบอกเลยว่าปวดหัวแน่นอนนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะต้องแนะนำคนวันจันทร์นิดนึงช่วงนี้ก็ต้องวางแผนให้ดีนะคะแต่วันที่มากที่สุดอันนี้คงไม่ต้องเดาแล้วละค่ะนะคะนั่นก็คือคนเกิดวันพุธค่ะจะมีรายจ่ายเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายเกี่ยวข้องกับครอบครัวรายจ่ายด้วยการลงทุนนะคะคือเงินน่ะมันมีเข้ามานะคะคนวันพุธต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่ามีรายได้เข้ามาแต่โจทย์ของเราคือมีเกณฑ์จ่ายรายจ่ายก้อนใหญ่นะคะซึ่งแบบไม่ทันตั้งตัววันพุธนี่บอกเลยว่าไม่ทันตั้งตัวด้วยเพราะว่าอยู่ดีก็คือเฮ้ยต้องจ่ายเงินให้กับคุณพ่อคุณแม่ต้องจ่ายเงินกับการลงทุนหรือต้องจ่ายเงินกับบริวารต่างๆนานาบอกเลยค่ะว่าสามอันดับที่น่าเป็นห่วงที่สุดที่ต้องมีรายจ่ายก้อนโตและไม่ทันตั้งตัวนะคะย้ำนะคะนั่นก็คือคนเกิดวันอาทิตย์วันจันทร์และวันพุธค่ะนะคะเอาเป็นว่าถ้าใครฟังอยู่ณตอนนี้นะคะคุณแม่แนะนำเคล็ดลับพิเศษค่ะสำหรับในเรื่องของการเสริมดวงเรื่องของการเงินนะคะนั่นก็คือการไหว้พระสังกัจจายค่ะและการไปหย่อนตู้บริจาคพวกค่าน้ำค่าไฟนะคะจะทำให้การเงินของคุณนะคะหมุนเวียนเปลี่ยนมือคล่องตัวมากยิ่งขึ้นค่ะเอาละค่ะยังไงก็ฝากสาวๆนะคะในสตูด้วยนะคะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ช่วงแม่ว่าดี
กลับมาช่วงนี้นะคะกับช่วงแม่ว่าดีค่ะ และตอนนี้เนี่ยแพทอยู่กับเจ้าของวลีเด็ด คุณจำได้ไหม ฟิล์มมีบ้าน ฟิล์มมีรถ แล้วก็ฟิล์มมีมงอ่านั่นก็คือน้องฟิล์มนั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่พันธ์สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
ไหนๆมาตรงนี้แล้ว
ค่ะ
ขอให้แบบเจ้าของวลีเป็นคนพูดสักหนึ่งที
เอาเป็นประโยคที่สาวประเภทสองทั่วประเทศไทยต้องแบบเอาไปใช้กันเลยนะ
ถูกต้อง
ฟิล์มมีบ้านฟิล์มมีรถฟิล์มมีมงกุฎฟิล์มมีรูปร่างหน้าตาที่หลายๆคนมองว่าสวยและลูกกระเดือกฟิล์มไม่ได้ใหญ่เท่ากำปั้นแบบนั้นดังนั้นนะคะความเป็นผู้หญิงของฟิล์มมีเยอะกว่าเอ
ถามเลย
อ
วลีนี้มันมาจากไหนทำไมอยู่ดีเราถึงพูด
มันมาจากตอนนั้นคือโดนน้องสาวสองที่เป็น
มา
เอฟ ซี มาแบบปราบผู้ชายเก่า
อ่า
เออ ยอมได้ไหมล่ะแม่ว่ายอมได้ไหม
แม่ว่าไม่ได้
ใช่แม่ว่ายอมไม่ได้ก็ต้องจัดไปสักหนึ่งดอก
อ้อ ตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้มีรักใหม่แล้วค่ะ
เด็กกว่าอะไรยังไง
เราเราเป็นคนสวยเราต้องมีคนที่อายุเยอะกว่าดูแลเราเราจะเอาเด็กไม่ได้เพราะเราเป็นคนสวยต้องมีผู้ชายดูแล
เฮ้ย เขาเยอะกว่าเราเยอะมากไหม
ไม่เยอะค่ะห้าปี
กำลังด
กำลังีดีกำลังกินกรุบกริบเคี้ยวกลับเคี้ยวกรุบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กรุบกริบ ระยะเวลาในการที่เขามาดูแลเรานานแค่ไหนแล้ว
คบกันมาแปดปีแล้วค่ะ
ฮะ
ใช่แปดปีแล้ว
แปดปีแล้ว
หายากนะที่แบบสาวสองอ่ะสาวประเภทสองจะมีแฟนที่แบบ ผู้ชายรับได
รักจริงๆแบ้บนี้เลย
อ่ะพ่อแม่ผู้ชายรับได้แล้วผู้ชายเลี้ยงดูเราประดุจเราเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์
รับได้ อ่ะดูแลยังไงที่บอกว่าดูแลเราเหมือนเราจะเป็นเจ้าหญิง
จ่ายทุกอย่างค่าบ้านค่ารถค่ากินค่าอยู่ซื้อรถให้อะไรให้ดูแลหมดเลยแค่นั้นจบอาจจะไม่ได้เป็นแบบ เฟอร์รารี่อะไรอย่างนี้แต่ก็แบบโอเคก็
ก็โอเคแล้ว
ให้ขับรถให้ ป้อนข้าวป้อนน้ำ
อันนี้เกินละ
<laughs> ก็ขนาดนั้นแหละ
จริงปะ
สวยเอาคนสวย
แปดปี
ใช่แปดปี
เสมอต้นเสมอปลาย
ก็มีนอกใจบ้างอาตามภาษาผู้ชายผู้ชายถ้าไม่นอกใจเลยไม่ได้แล้วอย่างหนึ่งคือต่อให้นอกใจแค่ไหนเราก็ยังเป็น
อืม
ตัวจริงของเขาเขาเขา
อ่ะนอกใจแล้วเราทำยังไงพอเราจับได้หรือเรารู้อะ
นี่เลยร้องไห้
หรอ
<laughs> ใช่ใครไม่ร้องไห้บ้างเธอเธอเธอร้องไห้ไหมล่ะ
อ่ะ
ก็ต้องร้องไห้ก่อน
ไม่แล้วเราเราเหตุผลนะมันไม่มีการคุยกันหรอพอเราจับได้ปุ๊บเราร้องไห้หรือมันมีการคุยกันว่าเพราะอะไรหรืออะไรยังไง
คุยกันแต่ผู้ชายก็มาเลือกเราสุดท้าย
เคล็ดลับอะไรเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ผู้ชายเลือก
เพราะ เพราะว่าเล่นของ
ฉันจะ
โอ้โห ถึงขนาดเล่นของเลยเหรอคะ พักสักครู่ เดี๋ยวกลับมาฟังกันต่อว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงค่ะ สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ไลโอ
เคล็ดลับอะไรที่ทำให้ผู้ชายเลือก
เพราะว่าเล่นของ
ฉันฉัน อ่า
เอ
ก็ได้ข่าวอยู่ว่า
อ ใช่
อันดับหนึ่งเรื่องมู
ใช่ก็ต้องเล่นของนิดหน่อย
น่าจะมาอยู่ในช่วงแม่สายมูเหมือนกันนะเราอ่ะ
เออเดี๋ยวจะไป <laughs> พาไปดูนะบ้านกุมารทองมีเป็นสองพันองค์นะ
อ๋อ ใช่เห็นบอกว่าเยอะมาก
ใช่เยอะมาก
อ่ะมูนั้นส่วนหนึ่งแต่ส่วนความสวยล่ะ
มูด้วยแล้วก็ ความสวยด้วยแล้วก็ความจริงใจที่คำว่าสาวสองส่วนใหญ่จะรัก
รักจริง
ผู้ชายแบบ
ทุ่มเท
ทุ่มเทให้ทั้งตัวให้ทั้งใจหมดใจของกระเทยอย่างนี้
แต่มันก็ต้องอ่ะเมื่อกี้พูดอยู่ว่า ฟิล์มมีมงเออฟิล์มมีบ้านมีรถมีมงแล้วมีความสวย
มีบ้าน ใช
อะไรที่ทำให้เราสวย
่
ขอเคล็ดลับหน่อยได้ไหมนี
นี่เลยกับ่แป้ง Verina Envy Powder ตัวนี้นะคะปกปิดคุมมันกันน้ำกันเหงื่อไม่วอกไม่เทาไม่ไม่ทำให้หน้าหมองคล้ำระหว่างวันนี่ตัวนี้นะคะเป็นแป้งสูตรพิเศษเลยนะคะจาก
อ่ะ
Verina ซึ่งโด่งดังมากอยากจะบอกว่าขายดีที่สุดเลยใน
ใช่
Eve and Boy รีวิวเยอะมากเป็นอันดับหนึ่งและที่สำคัญคือใช้ได้ทุกเพศทุกวัยหนึ่งตลับเนี่ยใช้ได้นานถึง สองถึงสาม เดือนเลยเพราะว่าเนื้อแป้งเนี่ยอัดแน่นคุณสายป่าน
อืม
Beauty Blogger เนี่ยใช้มามากกว่า ยี่สิบ ตลับและฟิล์มเต็มบ้านนี่เดี๋ยวให้ดูเนื้อแป้งนะคะเดี๋ยวให้ดูเนื้อแป้งเนื้อแป้งเนี่ยเนียนนี่เนียนอย่างนี้เลย
ค่ะ โอ้
ปกปิดบางเบาแต่ว่าไม่อุดตันรูขุมขนเดี๋ยวให้เทียบดูเลยว่ามันสามารถที่จะกลบเส้นเลือดเส้นเอ็นไก่ของฉันได้เห็นไหม
อ๋อ ใช
เอ่ อเห็นไหมดูสิว่านอกจากนี้นะพี่แพทยังกันน้ำกันเหงื่อกันมันด้วยนะคะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนี่นะคะแล้วเราก็เช็ดออกนี่ ดูนะความมันนะแต่ทาแป้งไปอีกรอบนึงดูเลยว่าคราวนี้ไม่มันเลยนี่ให้ดูว่าไม่มันอีกเลยนะคะ
อืม
ไม่มันอีกเลย
โอ้
นอกจากนี้เนี่ยยังช่วยในเรื่องของการดูแลกันน้ำด้วยนี่นี่กันน้ำเดี๋ยวให้ดูนี่กันน้ำเช็ดออก นี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ถูกต้อง
นี่เป็นแป้งผสมรองพื้นที่ปกปิดแต่บางเบาในนี้นะคะมีคอลลาเจนด้วยที่จะไปบำรุงให้ผิวและยังมีวิตามินซียิ่งทาไม่ตกร่องและนอกจากนี้ยังไม่
อืม
drop ตลอดทั้งวันและมีให้เลือกถึงสามเฉดสี
มีเหมาะกับใครบ้างคะ
เหมาะกับสาวเอเชียและสาวยุโรปและสาว worldwide ทั่วโลกนี่เบอร์หนึ่งสำหรับคนที่มีผิวขาวอมชมพูแบบขาวแบบสาวเกาหลีแบบขาวขาวมากอะไรเงี้ยก็จะเป็นขาวอมชมพูส่วนฟิล์มเป็นผิวสองสีขาวขาวเหลืองขาวเหลืองจะเป็นเบอร์สองนะคะเบอร์สองจะเหมาะกับฟิล์มแล้วก็เป็นผิวที่สองสีออกแนวคล้ำหน่อยจะเป็นเบอร์สามดังนั้นปกปิดเรียบเนียนคุมมันไม่มันไม่เทาไม่วอกได้ตลอดทั้งวันกับแป้งวารีน่าตัวนี้เลย
อ่า ขาวอมชมพู ขาวเหลือง ถ้าอยากจะได้เลยแบบว่าขอโปรที่แบบ ได้เยอะๆได้ไหมคะ
โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ สี่ นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ สี่ หรือ ไลน์ แอท วี อาร์ ยี่สิบสี่ เอาเป็นว่าเตรียมเงิน หนึ่งพัน บาทมีทอนเอาแบบ
หนึ่งพันมีทอน
มีทอนเลยกับ Verina Envy Powder ปกตินะคะ สาม ตลับแบบนี้นะคะ จากราคาปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท วันนี้พิเศษมากฟิล์มให้โปรโมชั่นแรกเลยคือให้คละได้ สามารถคละได้เลย สาม ตลับนี้ ราคาพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
จากปกติคือ
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท แต่ให้เฉพาะแค่ เก้าสิบเก้า สายแรกเท่านั้น แล้วอยากจะบอกว่าตัวนี้นะคะ คุ้มมากๆ เพราะว่าไปซื้อข้างนอกแพงกว่านี้ อันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษจริงๆ
อ่ะถูกอันนี้เป็นโปร
และยังใจดีด้วย เก้าสิบเก้า สายแรกฟิล์มยังให้นี่เลยนะคะ เป็นมาสก์นะคะ Tomato มาจากมะเขือเทศ ให้ไปทั้งหมด สิบ แผ่น แต่ว่าไม่ได้อีกอะ
เรามีแป้งแล้ว
เออ ปากจะมาซีดไม่ได้
ปากจะมาซีดก็ไม่ได้
สีสวยๆแบบนี้นะคะ เรามีให้แบบเป็นคละสีนะคะ แถมให้ สอง แท่งกับ Wonder Lip Matte นะคะ ตัวนี้เป็นแมตต์แต่สวยมาก สามารถทาแก้มได้ ทาตาได้ ทาปากได้
ได้หมดเลยครบ
คือพูดง่ายๆคือมีแค่นี้ ตื่นมามาร์กตัวนี้
มาร์ค
เสร็จปุ๊บ ล้างหน้า นี่
ลงแป้ง
ลงแป้ง ลงแป้งเสร็จ ลงตุ๊บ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  สวย ผู้ชายมา จบเลย
จบเลย
โทรมาที่ ศูนย์สอง
ค่ะ
หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ สี่ นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ สี่ หรือใครที่เล่น ไลน์ ง่ายๆ ไลน์มีแอดด้วยนะ แอท วี อาร์ ยี่สิบสี่ ปกติ สองพันแปดร้อยสามสิบแปด บาท
จ่ายเท่าไหร่คะ
จ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งพัน มีทอน อ่า ให้ เก้าสิบเก้า สายจัดส่งฟรีด้วยนะ โอ้โห ใจดีมาก และนอกจากนี้ยังเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะคะ คุ้มมาก คุ้มกว่านี้ไม่ได้แล้ว
หนึ่งพันมีทอน
ใช่
โทรไปที่ไหนนะคะ
โทรมาที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ สี่ นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ สี่ หรือ ไลน์ มีแอดด้วยนะ ถ้าไม่มีแอดไม่เจอกันนะคะ ไลน์ แอท วี อาร์ ยี่สิบสี่ อย่าลืมแป้งสามตลับที่ได้ไปคละได้ แบ่งพี่ แบ่งน้อง แบ่งพ่อ แบ่งแม่ ผู้ชายเดี๋ยวนี้ก็
ใช้
แต่งหน้าผู้ชายเบอร์สามไปเลย
ถูกต้อง ถูกต้อง
ส่วนผู้หญิงก็เบอร์หนึ่งเบอร์สอง ใช้คละได้ฝากคุณแฟนอะไรได้นะคะ
อืม
อย่าลืมนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ สี่ หรือ ไลน์ แอท วี อาร์ ยี่สิบสี่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้เซ็ตใหญ่แบบนี้ไปเลย
โปรดีมากรีบโทรไปเลยค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะกลับมาเจอกับรายการดีๆแบบนี้ได้ใหม่แม่ว่าได้นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองค่ะวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ไอ้บะหมี่เนี่ยมันคือบะหมี่ที่เราใช้กินแบบพวกก๋วยเตี๋ยวบะหมี่อะไรพวกอย่างนี้ป่ะ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เราสั่งทำเฉพาะเราเป็นแป้งสาลีร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เขากินกันมานานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะตั้งแต่รุ่นแม่แล้ว
อ่ะตบกันเลยมะหาเรื่องหลายรอบแล้วนะ
เอาใส่ชุดได้ไหมเนี่ย
หลายเรื่องแล้วนะหนิง
มั่นใจเหรอ
หยุดเลยหยุดเลยหยุดหยุด
เอาไม่ต้องหยุดเอาใจเย็นก่อน